สวัสดีครับ วันนี้หนานตุ๋ยปากิ๋นนะครับ จะพามาจี้แมงจั้วครับ หน้านี่หน้ากลางไอเดือนกุมภามีนานะครับ แมงจั้วปีนี้ออกแล้วครับ สองปีมีอยู่เตียหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหมู่เฮาไปจี้แมงจั้วนะครับ ว่ามันจะได้นักว่าบ่นักครับ โอเคครับ เดี๋ยวปาไปลุยเลยครับผม โอ้วันนี้มากับรถกู้ชีพครับ รถกู้ชีพหลังจากอิดอ่อนมาครับการลุยด้วยกันมาได้หนึ่งเดือนเต็มๆเออวันนี้พากันมา อุปกรณ์หลักๆครับตอนหลักๆอันนี้ครับบ้านเฮาห้องคลองเนาะคลองหรือกระชังใส่แมงจั่วนะครับ แล้วก็มีไม้ไม้ป่ายมันนะครับนี่ครับไม้ตรงนี้ครับไม้เขาจะเหลาแบบนี้ครับอะไรมีขี้ตังยางนะครับยางติดแมงจั่วของผมนี่ใช้ยางมะหนุนกับยางสลีนะครับ ต้นสลีนะครับเนี่ยครับซับซับซับไว้แล้วก็อ่าเอาไม้ไปริ้วๆมาไม้ไปริ้วๆใส่นะครับแล้วก็มาเก็บใส่กระป๋องไว้เอาน้ำแช่ไว้นะครับใจได้เหมือนมากๆนะครับนี่ครับนี่ครับมันจะเป็นไม้ลักษณะนี้ครับอ่าแล้วก็ติดครับนี่ครับนี่ครับติดเข้าไปกับไม้ไม้ไม้ที่เขาเหลาไว้นะครับนี่ครับไม้ยาวๆนี่เขาเหลาไว้เนี่ยนะครับเนี่ยครับไม้ยาวๆเลยเขาจะเหลาไว้ไล่ยาวที่เขาเจอที่ต้นสูงๆเขาจะได้จี้ถึงนะครับนี่ครับตรงปลายมันก็จะเป็นแบบนี้ครับโอเคครับผมเดี๋ยวถ้าแมงจั่วมาเดี๋ยวผมจี้พอกำนอครับเดี๋ยวรอดูต่อไปครับตอนนี้คล้องห่างอยู่คล้องกำลังห่างอยู่ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับนอเดี๋ยวรอแมงจั่วมาจะทายให้พอคำครับอ่าตอนนี้แมงจั่วมาจับแล้วครับจับต้นนี้แล้วครับมาละแมงจั่วมาละผมขยายให้พอเนี่ยครับตัวดำๆเนี่ยที่เราหันเนี่ยครับเนี่ยครับแมงจั่ว เนี่ย ตัว อย่างนี้อย่างนี้ง่ายเลย เนี่ยมันชี้มาได้ก็ เนี่ยครับ โอเคครับ ได้หนึ่งตัวแล้วครับ เดี๋ยวรอพอว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับเนาะโอเคครับผม ครับ ได้หนึ่งตัวแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพอจะได้กี่ตัวนะครับ มาเรื่อยๆ ปีกออกแล้วครับ ใส่กล้องเลยครับ ติดใส่กล้องเลยครับเนี่ย ใส่กล้องแล้วครับ ได้หลายตัวแล้วครับได้สามละ สี่ตัวแล้วครับสี่ตัวละพอจะได้กี่ตัวครับเนาะ โอเคครับรอรุ่นต่อครับ มาแล้วครับ มาหันตัวละ มาแล้วครับ จับอยู่หันตัวนะครับเดี๋ยวผมจะจี้เพราะว่า จะได้ว่าบ่ได้ครับเนาะ ได้ครับได้ครับตัวนี้ได้ครับ ได้มาตัวแล้วครับ นี่เลยครับ แมงจั่วแมงจั่ว แมงจั่ว สองปีมีอยู่ข้างหนึ่งนะครับ แมงจั่วนี่แหละครับ ตัวละสองบาทนะครับปีนี้ตัวละสองบาทแล้วนะครับ นี่ครับวิธีการจี้แมงจั่วครับ ของบ้านเมืองเหนือของเขานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอต่อพอครับเดี๋ยวมันมาเห็นครับเดี๋ยวจี้ให้พอครับ ครับ ได้ห้าตัวละตอนนี้ได้ห้าตัวแล้วครับ ได้ห้าตัวละเดี๋ยวพอมันจะได้กี่ตัวครับเนาะวันนี้ โอเคครับ มาตัวแล้วครับ เดี๋ยวพอฝีมือว่าจะได้บ่ได้ครับตัวนี้ครับ ไปเลยครับ พลาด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 เดี๋ยวตัวใหม่ครับตัวใหม่เดี๋ยวตัวไปเอามาให้ได้ครับ เอาคืนมาแล้ว ครับ ตุยเอาแบบจนได้ครับผม ตุยเอามาจนได้ที่พลาดครับตอนนี้ตุยเอามาแล้วครับผม เติมครับเติมปีก ผม ไปปุ้นทำตัวเดี๋ยวไปตัวพอกันเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ้วนแหลมครับ มาแล้วครับเริ่มมาแล้วเดี๋ยวผมจัดการแล้วครับมาเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ มาอีกหนึ่งตัว มาอีกหนึ่งตัว ไปครับรถปุ่นสุดท้ายไปครับเดี๋ยวไปเอาผมครับ ไปปุ่นครับตัว พลาดครับพลาดเดี๋ยวไปตัวหาก่อน แป๊บนึงครับ ได้ครับ ตัวครับ กี้มันบินหนีครับมันบินหนีตอนนี้ไปตัวเอามาจะได้ครับ บินหนีครับบินหนี เออเป็นกับเขาอย่างดีนะครับ คั่วกะล้ำครับคั่วกรอบๆคั่วกรอบๆกะล้ำ แกงใส่ผักละ สุดยอดผักละผักเซียวนะครับล้ำ เดี๋ยวซาสมแต้มกันครับผม โอเคครับ น้ำแล้วครับ มาหนึ่งตัวแล้วครับ มาแล้วมาหนึ่งตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมจะกำกับพริกละเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะไม่เวลาเที่ยงเดี๋ยวมันจะหมดละเดี๋ยวไรจี้แต่มันนี่ก่อนครับ มันบ่มาแล้วตอนนี้ครับ มันเที่ยงละตอนนี้มันเที่ยงแล้วมันเริ่มบ่ไข่มาแล้วครับบ่ไข่มีแล้วครับ ได้กับเขาแล้วครับได้กับแกมตอนแรงแล้วครับ แมงจั่ว เนี่ยครับ จั่วครับ รวมๆแล้วทั้งหมดประมาณสี่สิบกว่าตัวนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ สองปีมีอยู่ครั้งหนึ่งมันจะออกมานะครับระหว่างเดือนกุมภาถึงมีนา ออกปกกี่วันนะครับ แล้วก็จะหมดเลยนะครับ โอเคครับผม จะทำเมนูคั่วแมงจั่ว สุดยอดความอร่อยครับ โอเคครับผม เอ่อ อี พี นี้ การจี้แมงจั่วก็ขอ ยุติไว้เพียงตีก่อนครับเนาะเพราะว่ามัน เที่ยงแล้วเดี๋ยวต้องไปกินข้าวแล้วครับมันบ่ออกละ มันจะออกแค่ช่วงเช้าตั้งแต่ประมาณเก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยว จะย่าอย่างเดี๋ยวจะย่า ปลาหมูเฮาไปพร้อมกันนะครับเนาะว่าจะได้ย่าอย่างครับต่อไปนะครับ โปรดติดตามต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อี พี นี้ก็ลาตัวอีก่อนนะครับบ๊ายบายบายครับ